คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเชฟหวยไทยนะครับ
วันนี้ผมจะมาวางแนวทาง
บน 25 ชุด งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขเด่นบน มีตามนี้นะครับ 72 73 74 79 70 24 25 83 14 63 64 59 78 กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เด่นนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มรองลงมา เด่นรองลงมานะครับ มี 06 26 86 96 04 34 54 53 29 57 58 56 รวมทั้งหมด 25 ชุดนะครับ นี่ก็เป็นสถิติ ที่ผ่านมานะครับของงวดที่ผ่านมา เด่นบนออก งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เลขที่ออก 700 กับ 51 700 ไม่มีครับมีแต่ชุด 51 ไปลงล่าง ว่าเลขเบิ้ลเราจะไม่ เอามาลงนะครับ และงวดที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เด่นบน 25 ชุด ไม่มีอีกแล้วครับเพราะว่าออก 377 แต่ก็ไปลงล่างที่ 05 ครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เลขที่ออก 894 และ 54 ของเรามีชุด 94 ถูก 94 บนแล้วก็มี 54 ลงล่าง แล้วก็มี 84 คู่โต๊ด 84 ชุดหนึ่ง และงวดวันที่ 16 มีนาคมเด่นบน 25 ชุด ก็มีชุด 36 เลขที่ออก 563 ครับ ของเรามี 36 กับ 56 แล้วก็ไปลงล่างอีก 32 นะครับ ต่อไปงวดวันที่ 1 เมษายนเลขที่ออก 687 ของเรามี 78 แล้วก็มีชุด 68 โต๊ด 68 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชุด 63 ไปลงล่าง งวดวันที่ 16 เมษายนเลขที่ออก 227 ของเรามีชุด 27 แล้วก็มี 58 ลงล่างครับ และในงวดที่ผ่านมา เด่นบน 25 ชุด เลขที่ออก 3 8 8 ไม่มีครับ เพราะว่ามีแต่ชุดโต๊ด 83 แล้วก็มี 06 ลงล่าง และนี่เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ติดมี 3 3 อยู่ในกรอบ อันนี้งวดสรุปมัดรวม 5 สำนักครับ มีอยู่ในคลิป YouTube ครับ ลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ มัดรวม 5 สำนัก อันนี้เด่นบนนะครับ เด่นบนครับ มี 3 9 6 5 เราดึงลงมาเหลือ 3 เหลือ 9 เหลือ 6 แล้วก็ดึงลงมาอีกเหลือ 3 เหลือ 6 ตัวเดียวได้ 3 ครับ นี่เป็นตัวอย่างของผลงานในงวดที่ผ่านมาของเรานะครับ งวดนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำแบบนี้ดึงลงมาจากให้เหลือตัวเดียวเนี่ยให้เหลือเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยเพราะว่างวดนี้มันค่อนข้างจะยากครับ ยากกว่างวดที่แล้วเราต้องใช้เวลาหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนจากกันวันนี้ทางช่องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ